สวัสดีครับทุกคน พบกับช่องชายนะ channel อีกแล้วนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ ไม่มีเวลาได้ทำคลิปกันเลย วันนี้ก็ อ่าน่าจะเป็นคลิปพิเศษนะครับ พอดีเดินทาง อ่ามาเที่ยวบ้านที่เชียงรายนะครับ แต่ตอนนี้ก็มาแวะ กันที่นี่ก่อน เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะครับว่าที่นี่คือที่ไหนนะครับ ไปดูกันเลยครับ และที่นี่ก็คือ อ่า วัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับ ก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวจะลองไปดูว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆเมื่อกี้เห็นมีรถม้าเยอะมากครับ อยู่ตรงตรงนู้นนะครับ ตรงบริเวณหน้าวัด อืม ปรากฏว่าเมื่อกี้เกือบจะขึ้นไปอยู่แล้วนะ แต่ว่าลืมใส่แมสนะทุกคน ก็เลยต้องกลับไปเอาแมสที่รถนะ ตอนนี้ก็ กลับมาใหม่ละ โอ้โห แค่มองแบบนี้ก็รู้นะครับว่าสวยมาก ใครที่มาแนะนำนะครับ ลองมาเที่ยวกันดูนะครับ เดี๋ยวลอง เราจะขึ้นไปสักการะกันก่อน ก็คนก็ เยอะอยู่นะ นี่นะทุกคนนี่น่าจะเป็น ที่เขาเรียกว่าพระธาตุลำปางหลวงนะครับ ดูเก่าแก่มากนะครับดูขลังมาก ตอนนี้เขากำลังส่งน้ำพระธาตุกันอยู่นะครับ
ตั้งจิตอธิษฐานเลยครับขอให้โชคดีครับ ถือว่าเราโชคดีนะครับได้มาเที่ยววัดพระธาตุลำปางหลวงได้มาทำบุญส่งน้ำไปจับเชือกฝั่งโน้นเลยเนอะ ส่งน้ำองค์พระธาตุเจ้าพี่แล้วแต่จะทำบุญนะพี่เนอะมันจะเป็นสิริมงคลกับครอบครัวเราและตัวของเรานะครับ ขอให้โชคดีครับตักน้ำมนต์น้ำหอมมาใส่พญานาคเลยพี่แล้วไปจับเชือกด้านหน้าเลย ตั้งจิตอธิษฐานเลยครับขอให้มีความสุขความเจริญจับเชือกด้านหน้าเลยพี่ จับเชือกด้านหน้าเลย ข้างหน้าค่อยๆข้างหน้าค่อยๆฮะสองข้างค่อยๆ เดี๋ยวมันจะหกเดี๋ยวน้ำจะพระ เดี๋ยวน้ำมันพระหมด ให้เรียนหนังสือเก่งๆนะครับเรียนหนังสือเก่งๆดีแล้วพาน้องส่งน้ำดีแล้วส่งน้ำองค์พระธาตุเจ้าครับให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาไปตลอดเลย ให้อยู่เย็นเป็นสุขไม่เจ็บไม่จนไม่เป็นไร
อันนี้มีทุกปีใช่ไหมคะช่วงสงกรานต์
เพราะว่าปีหนึ่งโอกาสมันจะมีส่งน้ำแค่สองครั้ง สงกรานต์ก็
บริจาคนะครับ ก็นำเงินของท่านบริจาคกันที่ตู้รับบริจาคแล้วก็ตักเอาน้ำอบน้ำหอม น้ำส้มป่อยในถังที่โต๊ะ ด้านหน้าคณะกรรมการแล้วก็นำไปใส่ถังที่พญานาคแล้วก็ช่วยกันสาวกันขึ้นไปนะครับ ท่านใดที่จะมาทำบุญส่งน้ำก็ขอเชิญตามแต่ศรัทธาบริจาคก็ขอเชิญนะครับ ส่วนที่เต็นท์ด้านตะวันออกส่งน้ำนะครับเต็นท์ด้านตะวันออกส่งน้ำ ก็จะมีผ้าป่าลอยฟ้านะครับ ผ้าป่าลอยฟ้านี้บางคนก็ยังบ่เคยทำบางคนก็ยังบ่ฮู้จักปางหลวงพ่อแม่พี่น้องที่มีจิตศรัทธา ที่จะร่วมทำบุญในการถวายผ้าห่มองค์พระธาตุลำปางหลวงก็ขอเชิญที่เต็นท์ด้านตะวันออกนะครับก็ไปเขียนชื่อกันน้ำ
หลังจาก ส่งน้ำพระธาตุเสร็จ เราก็มาเวียนเทียนรอบพระธาตุนะครับ สามรอบนะครับทุกคน แต่จะบอกว่า ร้อนมากครับ พื้นร้อนมาก และตอนนี้ถอดรองเท้าเดินคือร้อนมาก ต้องรีบๆเดินนะ เดินช้าไม่ได้ ร้อนมากๆ เดินช้าไม่ได้เลย ร้อนมาก ครับก็หลังจากที่สักการะ พระธาตุแล้วก็ส่งน้ำเสร็จเราก็ จะเดินมาดูบรรยากาศข้างนอกกันหน่อยแล้วเดี๋ยวสักพักเราจะเดินทางกันต่อนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู พาไปดูสัญลักษณ์ของเมืองลำปางนะครับ นั่นก็คือ นี่ครับรถม้า ถ่ายรูปคนละสิบบาทนะ นี่ เดี๋ยวจะพาไปถ่ายรูปกันนะครับ โอ้ นี่ม้า ม้าน้อย ม้าน้อยนะ อันนี้ ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของลำปางนะ อากาศร้อนนะครับ ก็เดี๋ยวหาน้ำกินกันก่อน เนี่ย ถ้วยสวยเลยอ่ะ เนี่ยถ้วยน้ำจิ้ม
เอาน้ำมะพร้าวให้พี่
เดี๋ยว เดี๋ยว อาศัยจะให้อาหารม้า มีเปน้อยด้วย เนี่ย
ต่อเดี๋ยวจะไปให้อาหารม้ากันก่อนนะครับ นี่ครับ
โอเคครับ ตอนนี้อากาศร้อนมาก
ลูกกับรถม้าได้นะคะ รับลูกได้เลยร้อยเดียวค่ะ
ก็
อย่าโดนตัวม้านะแม่
เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อแล้ว <coughs> คราวนี้ก็น่าจะ จุดหมายที่เชียงรายเลยนะครับ ก็ถือว่าประทับใจนะที่เนี่ย ดูแล้วมันมันดูขลังๆดีนะ
ยอด
ดูแล้วอ่า
เริ่มรางวัลหน้าวัด
เหมือนศิลปะโบราณมันยังคงอยู่เยอะอะ ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายรูปตรงป้ายเลย กำแพงเป็นอิฐหมด เป็นอิฐหมดเลยนะ
เลยนะสมัยโบราณ
อืม ก็ไม่ไหวละ ร้อนมาก ก็เดี๋ยวต้องเดินทางกันต่อ เดี๋ยวก็จะ เก็บบรรยากาศนะ ระหว่างทางให้ดูกัน อุ้ยมีขายบ้านด้วยเอาไหมนู่นน่ะ
หืม
ติดป้ายขายอยู่ <laughs> อยู่หน้าวัดเลย
มะนาวก็กินนะมะนาวสดนะ
ตอนนี้ไม่ใช่ลำปางหนาวมากนะ เป็นลำปางร้อนมากครับ โอเค ขึ้นรถ
สองโอ่ง
<laughs> ไม่ใช่คันนี้นะฮะ <laughs> นี่ครับ อยู่นี่ครับ ครับ ก็สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านแล้วนะครับ พอดีว่า เมื่อวานมาถึงก็ค่ำๆก็เหนื่อย ก็เลยไม่ได้ถ่ายทำอะไรต่อนะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวมาอัปเดต ที่บ้านให้ดูต่อแล้วกันนะครับผม มาดูที่บ้าน แม่ปลูกต้นไม้ไว้เยอะมากนะ สวยๆทั้งนั้นเลย มีหลายๆอย่างที่ ถ้าเราไปตามร้านต้นไม้นี่ ต้องราคาแพงแน่ๆนะครับ แต่ที่นี่แม่ปลูกไว้เป็น เหมือน ของไม่มีค่าอะไรนะ เหมือนปลูกเล่นๆอยู่ที่บ้านนี่แหละครับ เนี่ย กล้วยไม้ก็มีนะครับ นี่จะให้ดูกันครับ อันนี้ เห็นแม่เขาบอกว่าเป็นถุงเงินนะ แล้วก็นี่ สวยมาก แล้วมีน้องนกด้วยนี่ พูดทั้งวัน ไม่รู้พูดอะไร ถ้าเป็น พูดเป็นหวยหน่อยจะดีนะ เออ เป็นไง พูดอะไรหน่อย พูดอะไรหน่อย ทำงง ก็ไม่คิดว่าที่บ้านจะมีของดีๆอย่างนี้นะ นี่ แม่ปลูกไว้เยอะเลย แล้วก็ ไฮไลท์เลยครับตรงนี้ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ครับ อ่า ผมเคยเห็นตามร้านเขาเรียกว่า แก้วสารพัดนึกนะ แต่ผมยังไม่เคยเห็นต้นใหญ่ขนาดนี้เลย คือถ้าไปถ้าไปซื้อที่ร้านเนี่ย ไซส์นี้นี่ต้อง ผมว่าน่าจะหลักหลายร้อยถึงพันนะ ใหญ่มากครับเนี่ย ดูเทียบกับมือผม ดูมันสมบูรณ์มากเลย แถมไม่พอ นี่มีแถมอันนี้มาอีก อันนี้เขาเรียกว่าอีเหนานะ เห็นแม่บอกนะ เดี๋ยวนี่แม่พอไว้อีก เดี๋ยว มีเสร็จเราแน่ๆเลย <laughs> ต้องมีติดรถกลับไปแน่ๆนะครับ สวยครับ แล้วนี่ครับ อันนี้เห็นแม่บอกว่าเป็นบอนป่าเนาะ บอนป่า ก้านมันจะออกสีเข้มๆนะม่วงๆเข้มๆ ถ้าใครที่เป็นสายต้นไม้นี่น่าน่าจะชอบมากเลยแหละ ก็เป็น บรรยากาศ ที่ เป็นการอยู่ หาอยู่หากินปลูกต้นไม้ทำอะไรกินกันที่บ้านนี่นะครับ นี่ก็ต้นเงาะก็มีนะ ออกลูกเยอะด้วย ปลูกอยู่ข้างบ้านเลย อืม สวยเลย ก็มีเลี้ยงไก่ ปลูกพริก พริกดกมาก นี่ อย่างงามเลยนี่ ต้นหอมก็มี มะนาวก็มี แล้วอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นต้นสตรอเบอรี่นะ นี่ ใครไม่เคยเห็นต้นสตรอเบอรี่นะ กำลังออกดอกเลย นี่ แม่เขาบอกว่าได้กินทุกปี ปลูกเอง มีผักกาดก็มี แล้วต้น ผักชีฝรั่งที่นี่ใบใหญ่มากครับ นี่ ไม่รู้มันเป็นพันธุ์ อะไรหรือเปล่านะ แต่มันใบใหญ่อะ ไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้ มะเขือเทศก็มี โอ้โห กินกันไม่หมด ฝรั่งก็มี แต่ยังไม่โตนะ แล้วดู มะละกอที่นี่ทุกคนดู นู่น สูงเลยเสาไฟอีก มะละกออะไรเดี๋ยวสูงเลยเสาไฟไปนู่นนะ จะกินทีนี่โอ้โห โอ้โห มะละกอหรือต้นไม้เนี่ย สุดยอด มีชมพู่ด้วยนะ สวนแม่นี่มีทุกอย่างเลยอะ เนี่ย ชมพู่เต็มต้นเลย แล้วรอบรั้วรั้วรอบบ้านเนี่ยเป็นแก้วมังกรหมดเลยนะ เนี่ย แก้วมังกรรอบรั้วเลย แต่ว่าหน้านี้มันยังไม่ออกลูกนะ ต้องมาอีกหน้าหนึ่งถึงจะได้กิน คือมาอยู่บ้านนอกคือไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะ เห็นแล้วก็ อยากกลับมาอยู่บ้านนะทุกคน หลายๆคนก็คงจะมีความฝันเหมือนกันแหละ อยากกลับมาอยู่บ้านตัวเอง งามมากครับ ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ ขอปิดคลิปกัน ในส่วนที่บ้านแม่นี้แล้วกันนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ